มาม บอกย่าแตนย่าแป้นหนูมาม อันนี้ก่อน หม่ำข้าวก่อน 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 ย่าหนูกินข้าว บอกย่าหนูกินข้าวมาหม่ำสิบอกย่ามาหม่ำ มาม หม่ำข้าวกับอะไรบอกย่าสิ หนูหม่ำข้าวกับอะไรบอกย่าก่อน อ่ะ ย่าแตนย่าแป้งกินข้าวยังคะ ฮะ อ่ะหนูหม่ำ หม่ำกระเพาะปลาอีกแล้ว <laughs> สองมา กินกระเพาะปลาทุกวัน ฮะไปแต้ ไปแต้ ไปแต้กระเพาะปลาอร่อยไหม อร่อยนะ ชอบไหม ชอบอร่อยไหม โอเคทำไงโอเค โอเคก่อน ไม่ได้ทำโอเคสิ โอเค โอเคเก่งมาก